สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES สวัสดีครั
โอเซ สวัสดีครับ
บ อ่ะ
วันนี้น้องกับการเปิดซิงเกิลที่ห้า
ครับ ใช่แล้วครับ แล้วคำถามในวันนี้
เราให้เธอ run เลยวันนี้
อ่าสำหรับการ
เฮ้ย
premiere เอ็ม วี ในวันนี้นะครับผมที่
ครับผม
M Sphere ของพวกเรานะครับผมที่
Sphere
M Wonder เนี่ย เป็นบรรยากาศที่สนุกอบอุ่น
ถูกต้องครับ
ถึงอบอุ่นมากๆ ถึงร้อนมากๆเลยครับ แล้วก็แต่ว่าถึงร้อนเนี่ยห้ามขยับจับนะเพลงใหม่ของพวกเรานะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
ถูกต้องครับ
ตอนหกโมงเย็นวันนี้
ครับผม
ครับผม
เป็นไงครับ
yeah
เพลงของเราเพลงนี้
ครับก็จริงๆ จะบอกว่าเพลงนี้เป็นสไตล์ใหม่ๆ ที่พวกเรา PERSES ยังไม่เคยได้ลองทำเป็นเพลงตัวเองครับแบบว่าปกติเราจะยืมเพลงจากพี่ๆอุ้ยผมเหมือนคนสัมภาษณ์เลย
ใช่
ครับ
<laughs> ปกติเราจะยืมเพลงจากพี่ๆแกรมมี่ครับผมอย่างแบบพี่ๆโจยบอยก็จะได้เพลง mood สนุกๆแบบนี้
อ่า ครับ อ่า
อ่า
อ่าเพราะว่าเราได้เห็นว่าน้องๆก็เอาเพลงอะไรแบบเนี้ยไปโชว์กันที่งานด้วยเป็น
ใช่
mood
ใช่แล้วครับคุณครับผมใช่คราวนี้เราเป็นเพลงของตัวเองเราก็ดีใจครับพี่
ใช่ไหมฮะ อ่า เฮ้ยก็ดีมากเลยว่าพี่ก็ติดตามน้องๆอยู่เหมือนกันครับผม
โอ้ขอบคุณครับใช่ครับ
มันหลุดกล้องมันหลุดกล้อง
กล้องกล้องกล้อง โอเคแล้วแล้วเพลงนี้เราเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับ
เอ้า เพลงนี้เหรอครับเตรียมตัวไงบ้างครับเมื่อกี้สำหรับคนที่เต้นหนัก
นี่เราเอง
ครับ ก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องท่าเต้นที่แบบว่าเข้ากับเนื้อเพลงเนาะเพราะไม่ว่าจะ
อืม อืม
จับจับจับผมจับนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นท่าที่แบบแนวเซ็กซี่เซ็กซี่เราก็เรียกได้ว่าเรียกความเซ็กซี่ในตัวคุณออกมานะครับให้ทุกคนได้เห็นกันสำหรับเพลงนี้เนาะก็
อืม อืมใช่ ครับ เพราะว่าเห็นได้ว่าน้องปักกี้เนี่ยมีท่อนท่อนเดี่ยวเบรกแดนซ์ของตัวเองด้วยท่อนที่มันโยโย่อย่างเงี้ยครับอุ้ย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 แย่เลยนะครับครับผมเป็นไงบ้างครับ
อ่า เออ โอ้ ย
สนุกไหม
ครับ อุ้ยสนุกครับ เพราะว่าเป็นการเต้นที่คือเหมือนปกติก่อนหน้านี้
เออ
PERSES จะไม่ค่อยได้เต้นแนวนี้กันสักเท่าไหร่เป็นที่มีความแบบว่า Afro Afro Dance Hall อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า
อืม
ครับ
มันจะก่อนหน้านี้ PERSES จะมีความแบบเฮ้ย hip hop street แต่ว่ารอบเนี้ยเรามากันแบบ
เออ
อย่างนี้แล้วในยุคสมัยนี้แล้วนะครับที่เราสามารถเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงใช่ได้
ครับผม ได้ทุกแนว
อืม
ทุกแนวนะครับเพลงต่อไปจะเป็นแนวอะไรฝากติดตามด้วยครับ
อ่า ครับผมเห็นด้วยเลยครับพอน้อง PERSES ก็แบบ perform นี่คือแบบตกตาตกใจคนดูอยู่แล้ว
ครับผม
ที่เชื่อว่าน้องๆทำได้อยู่แล้วครับอ่าแล้วน้องเป็นไงบ้างน้องปาล์มเปลี่ยนลุคเป็นพี่พีคราวนี้เฮ้ยเป็นไงบ้าง
ก็เปลี่ยนทรงผมครับ
เป็นไงบ้างฮะ
และเปลี่ยนสีผมด้วย
อ๋อ
วันนี้มาประบทบอดี้การ์ดเหรอครับ
ก็ ไม่ใช่ครับ วันนี้เพลงใหม่แล้วครับห้าม
อ๋อ
อ่า
ขยับจากร้านนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ แนววันนี้ก็ครับ ก็เท่ๆครับ ก็
ทราบแล้วครับใช
พี่ครับใช่ค่รับพี่พีครับเป็นน้องปาล์มนะครับ
ครับ
โอ้
อ่าไม่เป็นไรน้องน้องปาล์ม
แฟนคลับดีครับ ใช่ครับ
มัมมุงมัมหมี่ไม่มีแล้ว
โอเคครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
อืม ครับ
แล้วไงครับ
ครับผม
ผมอ่ะแล้วพี่เอนะฮะ
สำหรับเด็กเนิร์ดในวันนี้
ครับวันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นคน ให้ความสำคัญกับเวลาครับ
อ่า
อื ม
วันนี้ครับเวลาเยอะครับผม
อุ้ยขอโทษนะครับ นี่คุณเอ่มนาฬิกาเอามาจากไหนครับเนี่ย
นี่เอามาจากไหนครับเนี่ย
พอดีเป็นแบบว่า
ตอบดีๆนะครับ
ฮะ
เวลาเป็นสิ่งมีค่าจริงๆครับ
ใช่เป็นสิ่งมีค่าสำหรับผมครับผมก็เลยพกไว้เยอะๆหน่อย
ครับ ครับผมแต่ว่าเวลาไม่เคยรอใครอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับผมเป็นไงบ้าง เอ็ม วี ตอนนี้ของเราไปถึงเท่าไหร่กี่วิวแล้วครับ ล้านเลยเหรอครับ โอ้โห
ล้านเลยเหรอพี่
ล้านเดียวพี่
เออ
ติดเทรนด์เหรอ
อุ้ย
อ่ะพี่ทราบมาว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ย เอ็ม วี ของน้องเนี่ยแฮชแท็กเนี่ยติดเทรนด์แล้ว
จริงเหรอพี่
แล้วจะหยุดยังครับ
อะไรนะครับ
หมายถึงคุณจะหยุดเป็นนักข่าวหรือยังครับวันตอนนี้
อ๋อไม่พี่ๆเขาบอกว่าทำเลยพี่ชอบ
อ๋อ
ใช่ครับเขา
ก็ขอบคุณทุก
เออ
ใช
สนับสนุนนะครับผมจาก
่
PERSES ทุกคนนะครับที่แบบว่าช่วยกันเข้าไปปั่นแท็กแล้วก็เข้าไปดู เอ็ม วี พวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มากๆเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่ถามผมบ้างครับ
ผม
อย่างในเพลงนี้ทุกคนดูซนขึ้นแต่ละคนแบบซนในรูปแบบไหนบ้าง
อ่า
อ่า
อ๋อโอ้
ในรูปแบบไหนบ้าง roll ใช่ไหม roll
เออ
อ่า roll ไส้ครีม หรือว่าช็อกโกแลต
คนละโลคนละโล
พอคนละ roll โอเคผมเป็น
คนละโล
role นี้เป็น feel นักนักซิ่งเป็นแบบหัวหน้าแก๊งนักซิ่งอะไรเงี้ยครับอืมเราก็ลงทุนไปตัดตัดหัวตัดหัวตัดผมมา
อ่า
ตัดหัวตัดหัว
เลยนะครับตัดผมมาเลย skinhead อะไรเงี้ย
อันนี้คือเพื่อซิงเกิลนี้เลย
ใช่เพราะว่าทีมงานอ่ะทีมงานบอกว่าเอออยากให้มันเข้ากับ look อะไรเงี้ยก็เลยแบบลองแบบกลับไปตัด skinhead เหมือนตอนแบบเดบิวต์ไหมตอนแบบเป็น trainee อะไรผมก็แบบ
ซึ่งจริงๆเราก็เป็นคนสะอาดอะเนาะเราก็แบบ
จะใช่ระดับหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นเราอย่างแบบเฮ้ยรูปหน้าเลยอาจจะยังไม่มั่นใจตอนนี้โตขึ้นแล้ว
อ่า
หน้าเรามันก็คือขึ้นเป็นธรรมดานะครับผมด้วยการแบบออกกำลังกายของผมและการกินน้ำ
งานไปเยอะ
การพัฒนารูปหน้ามันก็เลยมานะครับผมเออเราก็เลยแบบกล้าตัดผม
อืม
เออใช่
ก็เลยเป็นลุคนี้ออกมา
ใช่ครับ
อ่ะเนี่ยครับ
ครับผมก็โลผมเป็นเด็กเกาะเบาะในร้านเกมครับผมก็จะมีความ nerd nerd ติดเกมฮะเด็กติดเกมซนแบบเด็กติดเกมเด็กเกมฮะ
เออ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 
ครับ พี่จังแล้วครับ
จบแล้ว
จบแล้ว
ของผมแบบว่าของผมเป็นอ่าเป็น homeless แบบว่าเป็นแฟชั่น homeless ครับผม
อืม
ก็แบบว่าจะเป็น role ที่เข้าไปอยู่ในที่ต่างๆ สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ครับ
อืม
โอเคครับ
ครับผมเอาจริงๆแล้วคือเป็นแค่เด็กที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านชายห้างจบแล้วครับ
แค่นี้เลยเหรอครับ
แค่นี้เลยครับ
ครับของผมเป็นช่างครับซ่อมได้ทุกอย่างครับซ่อมใครบ้านบ้านไหนท่อรั่ว ส้วมตันน้ำไม่ไหลหรือว่าแบบทาสีแบบซ่อมแอร์ผมทำได้หมดเลยครับใช่ครับ
อ่า
มีคนถามว่าซ่อมใจได้ไหมคะ
บริการครับ
มีปัญหาหัวใจมาซ่อมได้ไหมครับ
มีคนถามว่าซ่อมใจได้ไหม
ซ่อมได้ครับ ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์ศูนย์หนึ่งสอง
เฮ้ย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 
ห้าสามสี่สองหนึ่งครับ
เออ
โอนพร้อมเพย์มาได้นะครับ
เห็นเห็นเพลงนี้ก็มีแรปเปอร์มาช่วยด้วย
อะไรนะครับอ๋อใช
ใช่ครับ
อ๋อใช่
่
ผมเพลงนี้เราได้พี่จินนี่กับพี่เนม
วันนี้
อืม
เอ็ม ทีครับผมแบบว่ามาช่วยเขียนเนื้อร้องแล้วก็เนื้อแรปให้ครับแล้ว
ใช่
ใช
ก็มารวมถึงแบบว่า
่
vocal guide ตอนอัดด้วยครับ
ใช่ครับผม
แต่การทำงานใน part นี้ก็คือง่ายขึ้นหน่อยเพราะทุกอย่างมันดูลงตัวไป
จริงๆก็พวกเราก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ๆกันมาตั้งแต่เพลงบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยครับผมพี่ๆเขาก็เหมือนแบบมามาช่วยร่วมเขียนกับพี่ปนดด้วยเนาะตอนนั้น
อืม
แล้วก็
ไม่ได้กลายเป็นมายาลาตอนนั้นเป็น
พี่จินนี่พี่จินนี่
พี่เจนี่
อ๋อพี่จินนี่เหรอ
ใช่พี่จินนี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่จินนี่ก็ เปรี้ยวแซ่บมากๆนะครับออกมาเป็นเพลงนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่
ต้องครับ
ช่วยกันช่วยแบบว่าพวกเรา PERSES นะครับ
ครับ
ใน เอ็ม วี เห็นเราบอกว่ารอเดบิวต์มาสามปียังไงคะ
อะไรนะครับ
ใน เอ็ม วี เห็นบอกว่ารอเดบิวต์มาสามปี
อ๋อรอเพลงนี้มาสามปีแล้วสำหรับปลักกี้
อ๋อแล้ว
จริงๆแล้วผมอ่ะเป็นคนชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพลงที่แบบสนุกสนุกมีความแบบโจ๊ะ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 หึ่มหึ่มเฮ้เฮ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เจาะเจาะ เจาะ เจาะเออครับ
ใช่แล้วก็ ตอนแรก PERSES เนี่ยก็จะมาเป็นแบบแนวเท่ๆเลย สักพักหนึ่งเราก็เริ่มเสนอแล้วว่า เอ้ยลองหัวไหล่ตูดไหมฟึบทุกคนชอบ
อ่า
ใช
สักพักเริ่มมาเป็นแบบเพลงอื่นๆอีกตามมาพี่โจอี้
่ เออ
slow motion อะไรอย่างเงี้ยหลาย
อืม
ๆ เพลงที่ทำให้เหมือนแบบว่าโชว์มันสนุกขึ้น
ใช่ครับ
แล้วจนมาถึงวันนี้ที่เรารู้สึกว่า ถ้างั้นเราก็มีเพลงอย่างนี้กันสักหน่อยไหมให้เป็นเพลง PERSES อะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบวันคอนที่เราจะได้เล่นเพลงของพวกเราทั้งหมดเนี่ย เราจะได้มีเพลงสนุกๆไว้เล่นกับทุกคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ออกมาเป็นห้ามขยับจับ
ได้ ครับผม
สามปีของ PERSES มัน success แค่ไหนมันแบบโคตรภูมิใจแค่ไหนอะ
โอ
โคตรภูมิใจแค่
้
โอ้
ไหน อ๋อ success แค่ไหน
แค่ไหนชอบจริงใจแค่ไหน
อ่าจริงๆก็
ความสำเร็จ
ก็สำเร็จในสามปีนี้
เราก็ เรียกได้ว่าแบบว่าเราเราทำ task ของเราในแต่ละขั้นนะแบบรู้สึกว่าเช็คค่อยๆ checklist ไปทีละลำดับแล้วครับผมซึ่งรู้สึกว่า
อืม
checklist ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ออกมาดีที่สุดครับผมก็
ใช่ฮะ
ภูมิใจกับพวกน้องทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนครับผมที่
ใช่ครับ
ทำมาได้จน PERSES ถึงตอนนี้ครับ
ใช่แล้วก็อย่างอย่างที่เห็นว่าเฮ้ย หลังๆมานี้เราเริ่มมีการไปแบบเฮ้ย fan con ต่างต่างประเทศบ้างอะไรครับนั่นก็คืออาจจะเป็น goal ต่อไปหลังจากแบบเฮ้ยคอนเสิร์ตว่าเฮ้ยเราอยากจะมีแบบมีทัวร์ Asia tour กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าอัลบั้มหน้าเราก็ต้องรอก่อนว่าเฮ้ยเพลงเราจะออกมาตอนไหนบ้างยังไงบ้างอะไรครับอืมก็ต้องรอกันว่า PERSES ในปีหน้าจะเป็นยังไง
ใช่
อ่า
เออ
อ่ะคอนเสิร์ตหน่อยแล้วกันค่ะลูกเห็นเห็นเรามีเขาเรียกนะเรามีวิธีการขายบัตรค่อนข้างแบบแหวกแนว
อื
โอ้โห
ม
เอ็ดเวอร์
อ่า
ก็จากแฟนคลับเลยนะ
ก็ต้อง ใช่ต้องบอกว่ามันเริ่มจากที่แฟนคลับเขาแบบเริ่มทำก่อนแล้วเราแบบว่าตอนแรกก็สงสัยว่าเอ้ยเขาโพสต์อะไรวะแบบเอ้ยแบบวิดีโออะไรเนี่ยเออ
เราดูอย่างตั้งใจเลยแหละ
คลิปสอดไส้คลิปสอดไส้
เออ เออแบบตั้งใจดูเลยแล้วก็แบบโอ้ โอ้
ทำไมโอ้อะ
แต่มันดีไงมันเครียด
เออ
มันมันดี
ทีฟดี
เออใช่ใช่แบบว่าเอ้ยเออเก่งมากคิดได้ไงกันแต่ละอันคือเครียดมากใช่แล้ว
เออครีเอทีฟดี เออ ใช่ แล้วตอนนี้ทั้งวงการ T-Pop ก็คือไปสอดไส้หมดแล้วตอนนี้หลอนกันหมดแล้วเปิดคลิปไปกลัวเจอมากแบบโอ้ยเออ
สนุกมากสนุกมากครับ
สนุกสนุก
พร้อมแค่ไหนคะกับคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตพร้อมมากครับ แต่ว่ารู้สึกว่ายังมีเพลงได้อีก
อืม
ในอนาคต
ใช่
develop ได้อีก
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
ผมก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ต
ผม
ตอนนี้ list รายชื่อเพลงหรือยังคะว่าจะเอาเพลงอะไรบ้าง
จริง ๆ มีโครงไว้แล้วครับ แต่ว่ายังยังไม่ final ครับผมยังยังเปลี่ยน่เรื่อยๆตามเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช
ร้อยกว่าเพลง
ร้อยกว่าเพลง
ว้าว
ใช่แล้วเป็นเมดเล่อย่างละครึ่งครึ่งวิ
เออแต่ก็สนุกแน่นอน อ่ะ
ครับผมสนุกแน่นอนฮะ
ครับผม ครับ
พักผ่อนช่วงนี้ก็ต้องพักผ่อนไม่ค่อยจะมีเวลาพักผ่อนใช่ไหม
เวลาพักผ่อนเหรอครับ
เออ
อ่า
เริ่มเลยเหรอเริ่มเลย
มาทางนี้เลยจะลบไปกันหมด
เริ่ม
ผมก็อ่าโอเค
ช่วงนี้เราก็มีแบบว่างานทางแบบว่าที่แบบว่าไปถ่ายนู่นถ่ายนี่หรือว่าไป fan con ที่ Asia tour อะไรเงี้ยก็ ทำให้เหมือนเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของเราแล้วกันที่เราแบบว่ารู้สึกว่าเรายังอยากสู้กับงานอยู่ยังแบบว่ายังสู้ไหวอยู่ก็พยายามสู้เต็มที่ครับ
ต้องครับ ได้ ครับผม
ล่าสุดไปบุก ล่าสุดไปบุกอินโดมาเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานคอน
แฟนๆน่ารักมากแบบว่า
ใช่
เราเราเราช็อกมากกับการที่แฟนๆทุกคนกระโดดแล้วก็แบบลุกขึ้น enjoy กับพวกเรามากๆเลยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกเราพ็อกเอ้ยไม่ใช่พวกเรา
enjoy สุด
PROXIE ว่ะ <laughs> ไม่พวกเรา PERSES PROXIE ATLAS แบบว่าทุกคนให้การแบบว่าต้อนรับพวกเราดีมากแล้วก็เหมือนสนุกไปกับโชว์ตลอดบางคน chant เพลงของเราได้ด้วยเลยครับผมก็สนุกมาก
ใช่
ร้องเพลงของเราได้ด้วยใช่ไหม
ได้ได้ได้ด้วยครับชัดมาก
ได้ครับ ได้ด้วย
ใจฟูไหมคะเวลาที่เขาแบบว่าส่งเสียงแบบตอบกลับมาแบบ
จริงๆทุกครั้งที่แบบได้ไปต่างประเทศอะครับพวกเราก็จะแบบแอบแบบมีหวั่นๆนิดนึงว่าเอ๊ะเขาจะรู้จักพวกเรา PERSES กันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้ไปเราก็เอ้ยบางคนเขาก็เพิ่งรู้จักเราวันนั้นเลยเหมือนกัน หรือว่าบางคนที่ก็มีคนที่ตามมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบผนวกพลังทุกคนที่แบบ first time ที่ได้เจอกับพวกเรา
อืม
ทุกคนก็คือแบบเต็มที่ยืนคือยืนเต้นคือเต้นกันแบบสุดเหวี่ยงมากๆ ไม่ว่าจะแบบไปที่ประเทศไหนอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่จอยไปกับพวกเรานะครับ แล้วก็ สำหรับ Hello Boys Asia Tour ก็เดี๋ยวเจอกันที่เวียดนาม
อ่าเขาเรียกว่า
นะครับ
ได้ครับ
ปิดท้ายที่เวียดนามเลย
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับและคอนเสิร์ต PERSES เนี่ย
ครับกิติน
กดบัตรวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับ
ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ
ตกใจหมดเลย
มากลางมากลางหลุดเฟรมหลุดเฟรม
ช็อกก็ดี
ๆบังหน้าบังหน้า อ่ะสัมภาษณ์ต่อได้เลยครับ
ช็อกคิดไม่ออกเลย
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่ได้นะครับ
นี่
สัมภาษณ์ใหม่อีกรอบไหมฮะ
เริ่มสัมภาษณ์ใหม่
นี่นะครับ
ครับผมก็
กดบัตรนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับผมวอร์มนิ้วรอเลยนะครับ ต่อสู้กันให้ดีแต่ว่าห้ามทะเลาะกันนะครับผมพอถ้าเกิดขัดบัตรขายหมดเนี่ยรอบต่อไปอาจจะมาไหมก็ไม่รู้นะครับผมอ่า
กี่โมงคะพี่กิตตี
ครับผมกี่โมงครับ
กี่โมงคะ
สิบโมง
สิบโมง
อ่า
เหรอ
ลืมตาตื่นปุ๊บวิ่งไปที่คอมเลยนะครับผมแล้วกด
ไปนั่งรอ
refresh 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 นะครับผมอ่า
อ่ะสุดท้ายนี้ขายบัตรคอนเสิร์ตเราหน่อย
ว่าทำไมฉันถึงต้องไปดูคอนเสิร์ตเธอ
เออเพราะอะไร
อ่าเป็นคอนเสิร์ตนี้พวกเรา PERSES คือใส่กัน ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมแบบใส่กันหลุดหลุดล่างหลุดหลุดแบบหลุดหลุดหลุดเลยฮะหลุดพลังหลุดเลยฮะครับผมตอนนี้หลุดแล้ว
เพื่อ
ติดตาม
ครับผมก็เต็มที่แน่นอนทั้งพี่ๆเบื้องหลังทั้งพวกเราเองก็เต็มที่กับคอนเสิร์ตนี้มากๆก็อยากมา enjoy กับทุกคนในคอนเสิร์ตนี้มากๆเลยครับผม
อ่า insert ถ่ายรูปจ้า
ถ่ายรูปครับ